เครดิตบูโรเสียกับเครดิตติดแบล็คลิสต์เนี่ยเขาต่างกันยังไง กลุ่มแรกนะคะ เราต้องเข้าใจก่อนว่าเครดิตบูโรเสียนะคืออะไร บูโรเสียหมายความว่า มีการชำระค่างวดเกินล่าช้านะคะ 30 วันขึ้นไปนะคะ แต่สุดท้ายแล้วก็มีการปิดชำระหรือว่าผ่อนจ่ายครบกำหนดได้นั่นเองนะคะ แต่กลุ่มเครดิตติดแบล็คลิสต์เนี่ยคือกลุ่มที่คืนสินค้าอย่างเช่น คืนรถคืนมอเตอร์ไซค์หรือว่าบัตรเครดิตเนี่ยไม่มีการผ่อนชำระให้เป็นปกติ หรือว่ามีการปิดบัญชีนะคะ ปล่อยค้างไว้แบบนั้นไม่มีการจ่ายต่อแบบนี้นะคะ แล้วกลุ่มไหนนะคะที่พอสามารถที่จะยื่นขอสินเชื่อได้บ้าง กลุ่มที่พอยื่นขอสินเชื่อได้บ้างคือกลุ่มแรกนะคะ กลุ่มเครดิตบูโรเสีย บางลักษณะกรณีนะคะ อาจจะต้องรอ 3 ปีนะคะ แล้วมาขอสินเชื่อก็สามารถออกได้นะ แต่บางกรณีนะคะ ถ้าเกิดว่าติดแค่บัตรเนี่ยแค่ 1 ปีเท่านั้นเองก็สามารถยื่นขอสินเชื่อได้นะคะ แต่ก็ขึ้นอยู่เงื่อนไขแต่ละไฟแนนซ์ด้วยนะคะ แต่กลุ่มแบล็คลิสต์เนี่ยบอกเลยว่าออกไม่ได้เลยนะคะ และออกยากมากๆ วิธีการออกง่ายๆ คือต้องหาคนออกแทนนะคะ และธนาคารหลักๆ ส่วนใหญ่เขาไม่รับคนติดแบล็คลิสต์อยู่แล้วนะคะ แล้วกลุ่มที่ติดแท็กซิ่งนะกลุ่มนี้คือกลุ่มที่ขอสินเชื่อมากจนเกินไปนะคะ และพอเราขอสินเชื่อมากเกินไป เวลาที่เราต้องการที่เราอยากได้สินเชื่อที่เราอยากผ่อนนะคะ ก็กลายเป็นว่าขอยากมากขึ้นด้วยนะคะ และเราจะต้องใช้ระยะเวลาในการรอขอสินเชื่อใหม่ถึง 6 เดือนเลยนะคะ แนะนำแบบนี้นะคะสำหรับใครอยากรู้ว่าเครดิตตัวเองเป็นยังไงนะ แนะนำว่าให้ขอไปเช็คเครดิตบูโรธนาคารใกล้บ้านของคุณได้เลยนะคะ หรือว่าเช็คตามแอปก็ได้นะคะ เดี๋ยวนี้เขามีให้เช็คเครดิตบูโรแล้วด้วยนะ แต่สุดท้ายแล้วไม่ว่าเราจะขอสินเชื่ออะไรก็แล้วแต่นะคะ อยากให้เราดูว่าเราพอผ่อนไหวแค่ไหนนะคะ แล้วสุดท้ายจะได้มีปัญหาภายหลังด้วย เราจะมีความรู้อะไรดีๆมาให้ดูกันอีกนะคะ